เบิ่งดูค่ะทุกคนกล้วยไม้แม่งามงาม เบิ่งค่ะเบิ่งช่อนั่น นะคะ เบิ่งช่อนั่นนะคะ งามอีหลี มื้อนี้ข้อยก็ได้ดอกไม้พุ่ม มานำนะคะทุกคนสวยบ่คะ ดอกน้อยๆแต่ว่าก็สวยนะคะ แล้วก็ ดอกอ่า ทิวลิปสีชมพูนำนะคะก็ได้มากำหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าข้อยเอาใส่แจกันใหญ่ข้างนอกไว้แล้วแจกันน้อยอันนี้ก็ใส่ดอกเดียวนะคะ <laughs> ทุกคนเป็นจั่งใดคะสำบายดีกันหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์บ้านเฮานะคะก็ขอให้ทุกคน อ่าเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะ อ่าเป็นวันปีใหม่ไทยก็เป็นวันรวมญาตินะคะเป็นวันอ่ารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ อ่าทำบุญถวายสังฆทานจั่งซี้นะคะทุกคนอ่าทุกๆสงกรานต์ทุกปีข้อยก็จะคิดฮอดบ้านนะคะปีที่แล้วข้อยก็ได้กลับบ้านก็มีความสุขมากนะคะเพราะว่าเป็นวันรวมญาติอ่าได้ไปทำบุญถวายสังฆทานนะคะทุกคนนั่นแหละก็ขอให้ทุกคนน่ะอ่ามีความสุขกายสุขใจในวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการปวดเอ็นคอนะคะทุกคน ปวดแฮงคักอีหลีนะคะ แต่มื้อเช้านี้อ่าไข้แน่มื้อเช้านี้นะคะทุกคนข้อยก็เลยตัดสินใจไปทำงาน แล้วพอไปทำงานแล้วข้อยก็ต้องได้ยกกล่องขนมปังนะคะทุกคนมันก็เลยเฮ็ดให้ปวดตื่มนะคะ ยกของหนักนี่บ่ได้เลยค่ะทุกคนขนาดจะแก้เสื้อ ยกแขนขึ้นน่ะก็ยังยากเลยค่ะ นั่นแหละพ่อใหญ่ฝรั่งเลาว่าอ่าตั้งแต่ก่อนเลาจะผ่าตัดอ่าเส้นประสาทอยู่หม้องนี้เลาก็ปวดเอ็นคอแบบนี้แหละว่าซั้นค่ะทุกคนข้อยว่าโอ๊ยอย่าเป็นแบบนั้นเด้อข้อยบ่อยากผ่าตัดข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ อ่าตกมาปีนี้น่ะ เฒ่าสองเฒ่านี่มีตั้งแต่ป่วยนะคะทุกคน แต่ก็พยายามที่จะอ่าทำจิตใจให้เบิกบานทำจิตใจให้สดชื่นนะคะ ถ้ามีแต่อ่าอ่าคิดว่าโอ๊ยเจ้าของป่วยจั่งซั้นจั่งซี้แล้วซึมเศร้าจั่งซี้น่ะเฮ็ดจะเฮ็ดให้เจ้าของน่ะป่วยหนักนะคะข้อยก็เลยพยายามที่จะอ่าสดชื่นนะคะทุกคน <laughs> สดชื่นภายนอกแต่ว่าภายในน่ะป่วย <laughs> อันนี้นะคะทุกคนนั่นแหละ จนที่ทำงานจนได้ว่าเธอน่ะขนาดเธอป่วยเธอเจ็บเธอยังมาทำงานอยู่เธอนี่ทรหดมากเลยว่าซั่นค่ะทุกคนคือข้อยก็บ่อยากขาดงานนะคะบ่อยากลา เพราะว่าการลางานนี่อ่ามื้อแรกเราก็บ่ได้เงินนะคะมื้อที่สองเราก็ได้แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะนั่นแหละถ้าข้อยสามารถทำงานได้ข้อยก็จะพยายามทำข้อยบ่อยากที่จะลางานเลยค่ะทุกคนข้อยเสียดายเงิน <laughs> นั่นแหละแล้วหมู่ก็เลยบอกว่าเธอน่ะอ่าอย่าสาคิดถึงแต่เสียดายเงินเธอต้องเบิ่งสุขภาพเธอพร้อมคันเธอเจ็บเธอปวดเธอก็ควรจะนอนอยู่บ้านบ่ต้องอ่าคิดว่าเออขาดอ่าลางานแล้วจะบ่ได้เงินเขาก็บอกข้อยนะคะแต่ว่าข้อยแฮ่งไปเฮ็ดคือเก่าค่ะทุกคนก็ค่อยเฮ็ดไปนะคะ <laughs> นั่นแหละนี่คือนิสัยของข้อยนะคะคันข้อยบ่อ่าบ่เจ็บคักอีหลีบ่ป่วยคักอีหลีน่ะข้อยก็จะอ่าบ่ลาค่ะทุกคนข้อยก็ยังอ่าหอบสังขารไปเฮ็ดงานนะคะนั่นแหละ <laughs> ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็มาทักทายสั้นๆก่อนนอนนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย